ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องบัญชาแทรคเตอร์นะครับ YouTube หรือแฟนเพจนะครับ รถไถมือสองอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้นะครับมีตัวเลือกนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันดูนะครับ เป็นรถไถนะครับ รุ่นใหญ่ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับดูความแตกต่างกันเลยนะครับผม ทั้งสองรุ่นนะครับ ทำงานเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ไดเรก เป็นทางเลือกนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมดูนะครับ เริ่มต้นที่ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้มารีวิวอีกครั้งนะครับ ตัวนี้รถปี ห้าเจ็ด นะครับ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับผม ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ราคาต่อรองคุยกันได้นะครับ ส่วน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ปี หกหนึ่ง อุปกรณ์ สาม ชิ้นเหมือนกันนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ต่อรองคุยกันได้นะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับ สามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ ที่หรือแอดไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด นะครับผม แอดไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูนะครับ อันนี้ มาดูความแตกต่างนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยากได้รถไถไว้ใช้งานในครัวเรือนตัวเองนะครับผม ขายตามสภาพนะครับ มีเก็บงานให้บางจุดนะครับ อย่าง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ ส่วน แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เก็บรายละเอียดเก็บเบาะเก็บอะไรให้นะครับ ตัวนี้ แอล ห้าสิบ นี่กระจกหมดนะครับ ที่ร้านพอดีไปดูแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานพื้นที่ของแต่ละคนนะครับ ชอบรถขนาดไหน เพื่อเป็นแนวทางเลือกนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ ชอบ แอล ห้าสิบ หรือ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตอนนี้ล้างทำความสะอาดอยู่ก็มี แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ รถปี ห้าเก้า เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้รับชมอีกนะครับ โดยรวมก็ถือว่า สวยทั้งสองคันนะครับ แล้วแต่ พ่อแม่พี่น้องท่านใด ชอบนะครับ บางคนก็ชอบ ห้าสิบ บางคนก็ชอบ สี่สิบเจ็ด นะครับผม ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผม ได้สามชิ้นเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้รถไถก็พอมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ท่านใดที่ มองหาไว้ใช้งานสักคันนะครับ แวะมาดูมาชมก่อนได้ที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับ ใกล้ๆเราก็ส่งให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาด ในการอัปเดตสินค้านะครับ ก็นานๆที ได้มารีวิวนะครับ ยางหลังเนี่ย โอ้ยังเหลือเยอะเลยนะครับ แอล สี่เจ็ด นี่เหลือเยอะเลย เหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะ บางพื้นที่ก็เสร็จแล้วนะครับทำนาเผื่อ เสร็จฤดูทำนาแล้วอยากได้รถไถสักคันไว้ใช้นะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ก็ยังพอมีให้เลือกนะครับ รถเกี่ยวนะครับก็ เอฟ ซี ที่โทรสอบถามกันเข้ามานะครับรอสักครู่นะครับเนื่องจาก วันนี้ก็ไป เอารถไถเข้ามานะครับก็ ยังไม่มีเวลาเก็บให้นะครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเอาเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับ เห็น เอฟ ซี โทรสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พ่อค้าก็ ภาระหน้าที่หลายอย่างนะครับ รถสกลนครแล้วก็ รถสกลทั้งสองคันเลยนะครับ คันนี้ ทั้งสองคันเลย ก็ขอฝากนะครับร้านเล็กๆด้วยนะครับไว้ในอ้อม มานะครับไว้ในอ้อมกอดนะครับของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ขายรถตามสภาพนะครับผม ที่นี่จะเน้นเน้นอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ อุปกรณ์ครบเลยนะครับ พร้อมลงนานะครับ ครบชุดเลยไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนอีกนะครับ มีที่นี่นะครับ สามชิ้นนะครับ แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บอกว่าหาซื้อตามงบนะครับ มาคุยกันนะครับ จะเอาสองชิ้นก็ได้นะครับผม มาคุยกัน แต่ส่วนใหญ่ก็คือ จะให้สามชิ้นนะครับ ไปใช้กันยาวๆเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณานะครับ ดูเป็นทางเลือกนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากร้านเล็กๆนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube หรือแฟนเพจรถไถอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมด้วยนะครับ อย่าลืมครับ ท่านใดสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด นะครับ วันนี้นะครับก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ